ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่หก จากตอนที่แล้ว เมื่อพระกาลุทายีได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงคิดว่า ฤดูใบไม้ผลิกำลังย่างเข้ามา ซึ่งเป็นช่วงเวลาอันเหมาะสมที่พระพุทธองค์ จะเสด็จไปยังกรุงกบิลพัส จึงได้กราบทูลอาราธนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าสุทโธทนะมหาราช มีพระประสงค์จะพบเห็นพระองค์ ขอพระองค์ ได้โปรดทรงกระทำการสงเคราะห์พระญาติเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นว่าประชาชนเป็นอันมาก จะได้บรรลุคุณวิเศษ เพราะในการเสด็จไปในครั้งนี้ จึงตรัสว่า ดีละกาลุทายี เธอจงบอกเหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ให้เตรียมพร้อม เราจะเดินทางไปยังกรุงกบิลพัส ครั้นได้เวลาที่เหมาะสม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพทั้งสองหมื่นรูป ได้เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ มุ่งหน้าตรงไปยังกรุงกบิลพัสทันที พระกาลุทายีจึงคิดว่า เราควรจะไปทูลให้พระเจ้าสุทโธทนะได้รับทราบ จึงจะควร จึงเหาะขึ้นไปสู่เวหา แล้วไปปรากฏในพระราชนิเวศของพระเจ้าสุทโธทนะ แล้วทูลพระเจ้าสุทโธทนะว่า เจริญพรมหาบพิตร อาตมภาพนะ เป็นอมาตย์กาลุทายี ที่พระองค์ส่งไปอาราธนาให้เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร เสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัส บัดนี้พระองค์ ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว และกำลังเสด็จมาณที่นี้ ขอถวายพระพร พระเจ้าสุทโธทนะ ครั้นได้สดับดังนั้นแล้ว ก็ทรงเบิกบานสำราญพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงนิมนต์ให้กาลุทายี นั่งบนบัลลังก์ใหญ่อันมีค่ามาก แล้วจัดแจงโภชนะรสเลิศต่างๆ บรรจุใส่ลงในบาตรให้เต็ม แล้วถวายแด่พระกาลุทายีเถระ แต่ทว่า พระกาลุทายี แสดงอากัปกิริยาว่า จะไปจากสถานที่นั้น โดยทำท่าทีว่าจะลุกขึ้นจากบัลลังก์นั้น ฝ่ายพระเจ้าสุทโธทนะ ทอดพระเนตรอาการของพระเถระนั้นแล้วก็ตกพระทัยจึงตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระคุณเจ้า อย่าเพิ่งรีบไปเลย ขอได้โปรดขบฉันภัตตาหารที่นี่ก่อนเถอะ พระกาลุทายีจึงทูลว่า มหาบพิตร อาตมาภาพน่ะ จะไปฉันณสำนักของพระบรมศาสดา พระเจ้าสุทโธทนะจึงตรัสถามว่า ก็พระบรมศาสดาน่ะ อยู่ที่ไหนล่ะพระคุณเจ้า มหาบพิตร พระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สองหมื่นเป็นบริวาร กำลังเสด็จจาริก เพื่อมาเยือนมหาบพิตรแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะ จึงอาราธนา ขอให้พระกาลุทายีเถระ ได้ขบฉันภัตตาหารณที่นี้เสียก่อน และเมื่อขบฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ขอได้โปรดนำภัตตาหารอีกชุดหนึ่ง ไปถวายแด่พระบรมศาสดา และขอให้พระกาลุทายี ได้โปรดมารับภัตตาหารจากพระราชนิเวศแห่งนี้ เพื่อไปถวายพระบรมศาสดาทุกๆวัน จนกว่าพระพุทธองค์จะเสด็จมาถึงที่นี่ พระกาลุทายีเถระ รับอาราธนาแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะ ได้บรรจุบาตรอันเต็มไปด้วยโภชนะรสเลิศ และได้นำมาถวายแด่พระเถระ แล้วตรัสว่า ขอพระคุณเจ้า ได้โปรดนำไปถวายแด่พระบรมศาสดาด้วยเถิด พระกาลุทายีเถระ ได้รับบาตรแล้ว ก็เหาะขึ้นสู่เวหา ไปปรากฏที่หน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดา พร้อมนำภัตตาหารถวาย ที่พระหัตถ์ของพระบรมศาสดาโดยตรง พระบรมศาสดา ได้เสวยภัตตาหารจากพระเจ้าสุทโธทนะทุกวันไม่ขาดเลย โดยมีพระกาลุทายีเถระ ได้นำมาถวาย และเมื่อพระกาลุทายีเถระ ได้ไปรับภัตตาหารที่พระราชนิเวศ ก็ถือโอกาสแจ้งข่าวระยะทางการเสด็จของพระบรมศาสดา ได้เสด็จมาสิ้นระยะทาง มีประมาณเท่านี้แล้ว ทำให้ราชสกุลทั้งสิ้น ได้ทราบ และเตรียมตัวรับเสด็จพระบรมศาสดาอย่างเต็มที่ พระกาลุทายีเถระ ได้กระทำให้ราชสกุลทั้งสิ้น มีความเลื่อมใสในพระบรมศาสดา โดยที่ยังไม่มีใคร เคยเห็นเจ้าชายสิทธัตถราชกุมาร ตอนที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อนเลย และด้วยเหตุนี้เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสถาปนาพระกาลุทายีไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระกาลุทายีนั้น เป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายของเรา เป็นผู้ยังตระกูลให้เลื่อมใส ฝ่ายพระประยุรญาติ ครั้นได้ทราบข่าวว่า พระพุทธองค์กำลังเสด็จมาสู่พระนครกบิลพัส ก็ปีติโสมนัสเบิกบานอย่างยิ่ง จึงได้ประชุมปรึกษาหารือ ตกลงเห็นพ้องต้องกันว่า อุทยานของพระนิโครธ ศากยราชกุมารนั้น เป็นรมณียสถาน เป็นสถานที่เหมาะสมที่สุด สมควรเป็นที่ประทับของพระบรมศาสดา และเหล่าภิกษุสงฆ์ จึงร่วมกันสร้างพระคันธกุฎี และเสนาสนะที่พัก สำหรับภิกษุสงฆ์ ลงในพระราชอุทยานนั้น อย่างอลังการงดงามวิจิตรการตา ควรค่าแก่การต้อนรับ ถวายเป็นพระอาราม ในพระพุทธศาสนา ชื่อว่า นิโครธาราม และป่าวประกาศให้ปวงประชาอาณาราษฎร ได้รับรู้ถึงการเสด็จมา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยให้ชาวเมือง เตรียมถือดอกไม้และของหอมทั้งหลาย เพื่อรอรับเสด็จ ตระเตรียมชาวเมืองที่เป็นชายหนุ่ม ร่างกายกำยำสมวัย ตกแต่งด้วยเครื่องอลังการทั้งหมด ให้เดินทางล่วงหน้ามาก่อน จากนั้น จึงได้ส่งราชกุมารและราชกุมารี ให้เสด็จตามมา ส่วนเจ้าสักยราชทั้งหลาย ได้เสด็จมาเอง ในท่ามกลางราชกุมารและราชกุมารีเหล่านั้นนั่นเอง และเมื่อพระบรมศาสดา พร้อมด้วยเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพ จำนวนสองหมื่นรูป เสด็จมาถึงณกรุงกบิลพัสดุ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระประยุรญาติและมหาชนทั้งหลาย ต่างมาเข้าเฝ้าต้อนรับการเสด็จมาของพระพุทธองค์ โดยได้บูชาด้วยดอกไม้และของหอม พร้อมเครื่องบรรณาการอื่นๆอย่างสมพระเกียรติ จากนั้น จึงได้นำเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพสองหมื่นรูป ไปยังนิโครธาราม อันประดับตกแต่งไว้ดีแล้ว ในลำดับต่อมา ส่วนว่า เมื่อพระพุทธองค์ พร้อมด้วยเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพจำนวนสองหมื่นรูป ได้เสด็จมาถึงกรุงกบิลพัสดุ์แล้ว จะมีเรื่องราว ที่เชื่อมโยงไปถึงประวัติการสร้างบารมี ของพระพุทธองค์ ในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป